Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen. Because
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆต๊อยมาดามเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะต้อยพามาเดินนะตรงข้ามบริษัทอีกแล้วนะ ด้านหลังนะเป็นเรือเทนขนาดใหญ่นะคะพอดีว่าเรือนะคะขายสินค้าให้นักท่องเที่ยวนะคะ จมน้ำนะเป็นเวลา 10 วันนะทีนี้นะคะก็มีเรือเทนนะคะมาช่วยกู้เรือนั่นเองนะคะเรือเทนนะคะตอนนี้นะคะเรือที่จมนะคะกู้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แดดก็กำลังดีนะคะแดดดีมากเลยวันนี้นะคะต้อยก็จะพามาเดินเที่ยวแล้วก็มาเล่าถึง EP8 นะคะว่าต๊อยมาดามเยอรมันมาอยู่เยอรมันครั้งแรกเนี่ยต้อยทำอะไรนะคะ ตอนมาอยู่เยอรมันเนี่ยเดินทางมาจากประเทศไทยก็คือวันที่ 5 ตอนกลางคืนนะเดินทางมาเยอรมันนะคะ วันที่ 5 เมษายนนะคะ 2020 นะคะ ก็วันที่ 5 เมษายน 2022 นี่ก็จะครบ 2 ปีพอดีนั่นเองนะคะ นะคะ ตอนมาอยู่เยอรมันครั้งแรกภาษาไม่ได้เลยไม่ได้ภาษาเลยนะคะแม้แต่คำทักทายก็ไม่รู้ว่าเขาทักทายว่ายังไงนะคะ เดี๋ยว เล่าไปด้วยเนาะชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นวิวสวยๆไปด้วยนะคะ เวลามอง เทรนจะสวยงามมากใหญ่มากเลยนะคะแต่ว่าถ้าดูจากแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เล่าแล้วนะคะว่า ต๊อยมาดามเยอรมันมาครั้งแรกนะคะ วันที่ 5 เมษายน 2020 นะคะมาปุ๊บก็มาอยู่กับป๊าป๊าโทมัสที่รอสทอกนะคะมาอยู่ 1 เดือนนะคะอยู่ 1 เดือน หลังจากนั้นนะคะครบเมษาแล้วก็พฤษภาก็ย้ายไปอยู่นะคะรูเบนาวนะภาคใต้สุดรอสทอกนี่ภาคเหนือสุดของเยอรมันนะติดทะเลก็คือที่ตรงนี้แหละนะคะแล้วก็ ย้ายไปอยู่กับโอป้าก็พ่อแม่นะคะโอป้าโอมาก็คือพ่อแม่ของป๊าป๊าโทมัสนะคะที่รูเบนาวภาคใต้สุดนะคะของประเทศเยอรมันติดสาธารณรัฐเช็กนั่นเองนะคะ เพื่อว่า โอป้าเขามีบริษัทผลิตและจำหน่ายนะคะของเล่นไม้นะคะส่งออกทั่วโลกนั่นเองนะคะก็คือกะว่านะคะ ถ้าเบื่อไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆก็ไปทำงานที่บริษัทของโอป้านั่นเองแต่ว่าช่วงที่มามันเป็นวิกฤตเนาะนะคะ โควิดนะคะ19นะคะก็เลย อยู่บ้านนะคะอยู่บ้านตอนเช้าก็ไปส่งคาร่าที่โรงเรียนนะคะ ตอนเย็นนะคะก็ไปรับนะบ่าย 2ก็ไปรับคาร่าที่โรงเรียนนะคะช่วงตอนกลางวันก็โอป้านะคะก็จะสอนภาษาเยอรมันนะสอนคำทักทายสอนนะคะเครื่องใช้ในบ้านว่าอะไรมั่งอะไรเงี้ยพื้นฐานว่านับเลขสีมั่งของใช้อาหารการกินอะไรพวกนี้เรียกว่าอะไรอะไรนี่แหละนะคะคือภาษานะคะหรือว่าทำไมคนเยอรมันพูดนะคะต้อยถึงได้รู้ก็เพราะว่าคนที่สอนต้อยเป็นครูที่สอนภาษาเยอรมันครั้งแรกก็คือพ่อของสามีนั่นเองก็คือโอป้า โอป้าและโอมาก็น่ารักมากๆเลยนะคะสอนภาษาโอมาเนี่ยนะคะแม่ของป๊าโทมัสเนี่ยเขาเคยเป็นคุณครูสอนโรงเรียนอนุบาลนะคะเขาก็จะแบบ สอนเราได้โอเคนะคะโอมาเนี่ยเขาเคยเป็นคุณครูนะคะสำหรับโอป้าเนี่ยตอนเขาอยู่รอสต็อกนะคะโอป้าก็เป็น เจ้าหน้าที่รถไฟนั่นเองนะคะ รถไฟ มาเล่าถึงตอนนี้เนาะหลังจากนั้นก็เริ่มได้ภาษาละใครพูดอะไรก็พอรู้ได้เพียงแต่พูดไม่ค่อยได้นะแต่พูดรู้แต่สำเนียงไทยอ่ะภาษาเยอรมันสำเนียงไทยก็เหมือนภาษาอังกฤษสำเนียงไทยนั่นแหละนะคะไทยชัดแจ๋วเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ใครพูดอะไรก็รู้เรื่องหมดนะคะคาร่าไปโรงเรียนคาร่าก็ปรับตัวเพราะคาร่าก็ไม่เคยเรียนภาษาเยอรมันมาก่อนนะคะ ก็ไปคาร่ากลับมาคาร่าก็พูดมั่งเราก็จำมั่งว่าคืออะไรนะ คาร่ากับต้อยเนี่ยนะคะเรียนภาษาเยอรมันไปพร้อมๆกันแต่คาร่าเขาเป็นเด็กความจำเขาดีไงนะคะต้อยเนี่ยนะคะสมัยเรียนต้อยเคยเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะเคยเรียนภาษา อะไรนะญี่ปุ่นนะคะ เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสภาษาญี่ปุ่นคืนคุณครูไปหมดแล้วค่ะนะคะภาษาฝรั่งเศสเรียนตั้ง2 ปีนะคะภาษา ญี่ปุ่นเรียนไป1 ปีนะคะมีชื่อภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะมิหุจังด้วยนะคะเพื่อนๆก็จะเรียกว่ามิหุต้อยก็เลยโอ๊ยชื่ออะไรก็ไม่รู้อะไรไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะสมัยเรียนนะคะ ก็เลยได้นิดๆหน่อยๆใครทักทายพูดอะไรก็ได้นิดหน่อยนะคะภาษานั่นเองนะคะบรรยากาศดีเนาะนะคะก็นี่แหละนะคะสิ่งที่ต้อยมาถึงเยอรมันใหม่ๆก็อยู่เยอรมันอยู่ รูเบนาวนะคะภาคใต้สุดของเยอรมันเนี่ยนะคะ6 เดือนนะอยู่ตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลานะคะตุลาเนี่ยเพราะว่า ต้อยเนี่ยนะคะ เช้าไปส่งคาร่านะกลับจากส่งคาร่าก็เรียนหนังสือเรียนภาษาเยอรมันกับโอป้านะแบบนั้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ ถ้าป๊าป๊าโทมัสว่างจากกลับจากต่างประเทศป๊าป๊าโทมัสก็จะมาหาอะไรเงี้ยแล้วโอป้าบอกว่ามันไม่ใช่นะคำว่า Family อ่ะครอบครัวต้องอยู่พ่อแม่ลูกนะโทมัส กลับจากต่างประเทศเลยนะเอาสุภคีกับ สุภคีก็คือต้อยเนี่ยเอาสุภคีกับคาร่าไปอยู่ด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องเอามาฝากฉันแล้วอะไรประมาณนี้เขาอยากให้อยู่เขาบอกคำว่า Family ที่ต้อยมาอยู่เยอรมันเพราะว่าอยากอยู่เป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็งานที่บริษัทเนี่ยนะคะโอป้าก็ให้เอามาทำที่บ้านนะคะก็คือทำกับโอป้าที่บ้านเพราะโอป้าเกษียณแล้วไง81แล้วนะคะก็มีงานอะไรก็ช่วยโอป้าที่บ้านแล้วโอป้าก็สอนภาษาต้อยด้วยนะคะภาษาเยอรมันนะคะ ก็สอนแบบบางครั้งแบบ <laughs> ออกเสียงไม่ได้โอป้าก็ไม่ยอมอ่ะนะคะต้องออกเสียงให้ได้พูดอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เรียนภาษาพอได้นะฟังรู้เรื่องนะคะฟังรู้เรื่องแต่พูดไม่ได้แค่นั้นเองนะคะก็ โอป้าก็บอกว่าเธอย้ายคาร่าไปเรียนที่ภาคเหนือเลยไปเรียนที่รอสต็อกเลยนะเอาสุภคีและคาร่าไปอยู่ด้วยเลยนะ คำว่า Family ต้องอยู่เป็นครอบครัวไม่ใช่ว่าสามีอยู่ที่หนึ่งภรรยาอยู่ที่หนึ่งนะป๊าป๊าโทมัสก็เลยต้องพาต้อยนะคะ กับคาร่ามาอยู่ด้วยนะคะที่รอสต็อกแล้วก็พาคาร่าเนี่ยนะคะไปเรียนหนังสือคาร่าย้ายโรงเรียนอีกแล้วนะคะ <laughs> ย้ายโรงเรียนอยู่ตลอดนะย้ายจากกรุงเทพมาอยู่รุมนาวจากรุมนาวนะคะมาอยู่รอสต็อกนะคะก็เรียนโรงเรียนตรงนั้นก็เขาให้ปรับพื้นฐานการพูดนะเรียนได้ประมาณ 5-6 เดือนก็ย้ายมาอยู่ Kindergarten ทุกวันนี้นะคะแล้วก็เดือน สิงหาก็จะต้องย้ายเพราะว่าคาร่าอายุ5 ขวบแล้วต้องย้ายไปอีกโรงเรียนนึงนะคะใกล้ๆที่ทำงานตอนนี้แหละนะคะอยู่ในเมืองนะนี่แหละนะคะมาดามเนี่ยนะคะ มาดามต้อยนะคะต้อยมาดามเยอรมันเนี่ยมาเยอรมันครั้งแรกนะคะไม่ได้ทำงานเลยนะคะช่วยงานนิดๆหน่อยๆนะ หลังจากนั้นคาร่าเข้าโรงเรียนนะตอนเช้าก็ไปส่งคาร่าตอนกลางวันทำอะไรล่ะนะงานบ้านนิดเดียวเพราะว่าอยู่ Wohnung หรืออพาร์ตเมนต์นะคะก็นิดเดียวก็ไม่ได้ทำอะไรอะนะคะเสร็จแล้วทำอะไรล่ะนะคะ Facebook ค่ะนะคะต่อ Facebook จน Facebook บอกว่าคุณเนี่ยคอมเมนต์ข้อความเยอะเกินไปนะบล็อกเราไป2 วัน 3 วันก็มีนะคะนี่แหละนะคะหลังจากนั้นก็ไหนๆเราก็มีช่อง YouTube อยู่แล้วนะ ช่องคาร่าเมเชียนไทยในเยอรมันก็เลยมาทำนะคะป๊าป๊าโทมัสเขากลับจากไปต่างประเทศเขาก็พาไปเที่ยวนะคะต่างประเทศไปอียิปต์มั่งเช็กเคียนมั่งโปแลนด์มั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดนมาร์กอะไรแถวใกล้ๆเนี่ยนะคะก็พาไปเที่ยวนะคะ ก็ถ้าไปทีนก็10 วันคาร่าก็ขาดเรียนแล้วคุณครูก็เลยบอกว่าคาร่านะยังไม่ได้ภาษาเลยขาดเรียนอีกแล้วนะหลังจากนั้นนะคะต้อยก็เลยบอกว่าป๊าป๊าโทมัสถ้าคุณจะไปเที่ยวต่างประเทศน่ะนะคะให้คุณไปคนเดียวนะคะฉันจะไม่ไปฉันจะรับจะส่งคาร่าเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้ป๊าป๊าโทมัสก็ เพิ่งกลับมาจากตุรกีเนาะนะคะแล้วก็ มีเพื่อนนะคะต้อยมีเพื่อนจาก ยูเครนนะคะอพยพมาอยู่ด้วยที่บ้าน2คนแม่ลูกนะคะแล้วก็น้องหมา1ตัวนะคะก็มาอยู่ด้วยกันที่บ้านนะช่วงนี้นะคะแล้วก็ ป๊าป๊าโทมัสก็เพิ่งกลับมาจากตุรกีแล้วก็ป๊าป๊าโทมัสก็บอกว่า ฉันจะต้องไปขับรถบัสนะเพราะว่า คน ยูเครนที่อพยพนะเขาอพยพมาถึงเบอร์ลินแล้วฉันจะต้องนะขับรถบัสช่วยเขานะคะ คนย้ายนะคะคนอพยพเนี่ยไปอยู่ศูนย์อพยพหรือว่าใครต้องการจะช่วยเหลือพาไปอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลยนะคะป๊าป๊าโทมัสเขาก็เดินทางไปวันนี้แหละนะคะไปช่วยนะคะ ป๊าป๊าโทมัสก็เขารู้ว่าต้อยเนี่ยนะคะเป็นคนแบบไม่ว่าอะไรอยู่แล้วเพราะว่าปกติเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทำเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะขับรถบัสนะคะรถบัส เพื่อว่าช่วยคนอพยพเนาะยูเครนนะตอนนี้นะคะคนที่อพยพจากยูเครนมาถึงเบอร์ลินนะคะเยอะมากๆเลยนะคะเยอะมากๆต้องการแบบของช่วยเหลืออะไรเยอะแยะนะใครมีกำลังทรัพย์กำลังที่อยู่หรือเสื้อผ้านะของกินก็เอาไปบริจาคได้นะคะ สำหรับบ้านต้อยต้อยก็มี เพื่อนของป๊าป๊าโทมัสเนาะ2คนนะ2คนแม่ลูกกับน้องหมา1ตัวมาอยู่ด้วยนะคะ ก็นี่แหละเรื่องเล่าของต๊อยมาดามเยอรมันว่ามาถึงเยอรมันนะคะมาทำอะไรนะคะแรกๆนะคะเดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ EP 9 จะเป็น EP สุดท้ายเนาะที่ต้อยจะมาเล่าว่า EP 9 เนี่ยนะคะ ต๊อยมาดามเยอรมันทำงานอะไรนะคะเดี๋ยวค่อยไปติดตามตอน EP 9 นะคะสำหรับ EP 8 เนี่ยนะคะก็พาเพื่อนๆมาชมวิวแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ ชาวยูเครนนะคะทุกๆคนขอให้แบบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะขอให้ทุกคนมีความสุขนั่นเองนะคะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับต๊อยมาดามเยอรมันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย